นี้ นี้ ตัวนี้โปรตีน อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ โปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะมียาด้วย ตัวนี้จะมียารักษาพวก มันเป็นวิตามินพวกเสริมภูมิต้านทานแล้วก็รักษามียารักษาพวกโรคหวัดนะครับก็เหมาะสำหรับ ฤดูฝนฤดูหนาวก็ใช้อาหารพวกนี้จะดีมากนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครมีเรื่องราวดีๆสาระดีๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปดีๆนะครับมาแบ่งปันนะครับสาระความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การให้อาหารหนูนะครับซึ่งการให้อาหารหนูนี่มัน มันหลากหลายมากนะครับแต่ละฟาร์มนี้ก็จะ เลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะมาให้ความรู้นะครับแบ่งปันประสบการณ์ สำหรับที่ฟาร์มผมเองนะครับคือผมเลี้ยงแบบไหนผมจะให้คำแนะนำแบบนั้นนะครับแล้วก็ผมจะพูดไปถึงเรื่องของอาหารหนูมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับ คนที่เลี้ยงอยู่แล้วก็เริ่มกำลังคิดจะเริ่มต้นเลี้ยงเนี่ยต้องดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าการเลี้ยงหนูเนี่ยสำคัญสำคัญมากก็คือเรื่องของการให้อาหารเนี่ยหนูมันกินอะไรบ้างนะครับ ทีนี้หนูมันกินอะไรบ้างนะครับก็คือถ้าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยหนูมันจะกินพวกข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกนะครับพวกต้นหญ้านะครับถ้าตามลำคลองตามธรรมชาติเลยมันก็จะมีพวกต้นหญ้าพวกหญ้าป้องหญ้าขนนะครับแล้วแต่จะเรียกพวกหญ้าคอมมิวนิสต์มันสำปะหลังนะครับอ้อยข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับคือมันจะกินหมดเลยต้นหญ้าคาต้นกระถินอะไรพวกนี้ครับมันจะกินหมดเลยนะครับทีนี้เนี่ยหนูที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยมันจะกินอะไรนะครับมันสามารถกินแบบนั้นได้ไหมนะคือโดยหลักแล้วคือมันกินเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเลี้ยงให้มันมี ความมัน นะครับคือหนูมันสมบูรณ์แล้วก็โตเร็วเนี่ยเราก็ต้อง มาเลี้ยงแบบใหม่นะก็คือเราจะให้เป็นอาหาร ซึ่ง อาหารสำหรับหนูทุกวันนี้ก็จะจะมีพวกอาหารสำเร็จรูปนะครับจะมีอาหารหนูโดยตรงซึ่งมีการพัฒนาจากผู้เลี้ยงเองนะครับขึ้นมานะครับแต่ก่อนเนี่ย ที่ยังไม่มีอาหารของหนูเลยเนี่ยนะครับก็จะมีพวกอาหารอาหารหมูเลยเป็นหลักเลยนะครับอาหารหมู อาหารกบนะครับอาหารปลาดุกนะครับอาหารปลานิลอะไรพวกนี้นะครับอาหารไก่พวกนี้นะครับก็คืออาหารพวกนี้สามารถนำมาเลี้ยง เลี้ยงหนูได้เลย ก็คือมันมันสามารถที่จะเลี้ยงแล้วก็ทำให้หนูเนี่ยสมบูรณ์นะครับออกออกแม่แพร่พันธุ์ใดขึ้นกันนะครับเนาะก็คือสามารถเลี้ยงแล้วเกิดความสมบูรณ์เกิดการผสมพันธุ์มีลูกนะครับตามปกติเลยนะครับแต่ว่าคือในอาหารบางตัวเนี่ยก็คือมันจะอาจจะ ไม่มีความเหมาะสมกับกับหนูนะครับซึ่งเหมือนกับประเภทอาหารที่เป็นสัตว์คนละชนิดอย่างเงี้ยครับก็คืออย่างพวกวัวอย่างเงี้ยครับอาหารพวกวัวพวกนี้ครับถ้ามีส่วนผสมของยูเรียเนี่ยก็คือไม่เหมาะกับกับหนูนะครับ เราจะแนะนำนะครับผมผมเรียกว่าผมดีกว่าผมจะแนะนำนะครับเป็นอาหารหมูจะดีกว่านะครับซึ่งอาหารหมูหมูกับหนูเนี่ยคือมันตัวเดียวกันนะครับเปลี่ยนแค่มอม้ากับนอหนูแค่นั้นเองนะครับ <laughs> ก็คือหนูกับหมูเนี่ยคือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันนะครับแล้วก็ลักษณะโครงสร้างร่างกายอะไรต่างๆคล้ายๆกันก็คือทดแค่สัดส่วนนะครับความเล็กกับความใหญ่แค่นั้นเองนะครับต่างกันระบบการย่อยย่อยอาหารภายในก็คล้ายๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยอาหารหมูเนี่ยก็คือจะเหมาะที่สุดแล้วสำหรับเอามาเลี้ยงหนูนะครับส่วนอาหารเม็ดที่สำหรับหนูที่มีผู้เลี้ยงแล้วก็มีโรงงานมีอะไรที่ไปผลิตเป็นอาหารหนูขึ้นมาเนี่ยอันนั้นก็ไปลองใช้ดูนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งอาหารพวกนี้ในในส่วนผสมของอาหารเนี่ย มันก็จะมีพวก วัตถุดิบนะครับจำพวกหญ้านะครับหญ้าหวานหญ้าเนเปียลำข้าวลำ ปลายข้าวส่วนผสมของกากนมผงกากถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ครับปลาป่นพวกนี้แล้วครับแล้วก็จะมีพวก วิตามินต่างๆนะครับที่เขาใส่ลงไปเพื่อให้ให้หนูเนี่ยมันมันโตเร็วนะครับเพื่อให้หมูมันโตเร็วแล้วก็เอามาเลี้ยงหมูครับทีนี้เนี่ยปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของการให้อาหารณปัจจุบันเนี่ยครับคือราคาอาหารเนี่ยสูงมากนะครับสูงต้องยอมรับเลยว่าสูงมากจริงๆแล้วทีนี้เนี่ยทำให้การการเลี้ยงหนูเนี่ย มันมันเป็นเรื่องที่ลำบากต่อผู้เลี้ยงเพราะว่าราคาตอนนี้ครับเหมือนพอๆกันกับราคาข้าวเลย <laughs> นะครับราคาข้าวในกิโลกรัมละห้าบาทครับมาม่าแพงกว่านะครับปัจจุบันนี้นะครับแต่ว่ามันมันข้าวเนี่ยมันเป็นมันเป็นอาหารที่จำเป็นนะครับต่อต่อคนทั้งโลกก็ว่าได้นะครับตอนในประเทศไทยเนี่ยมีความต้องการสูงมากในเรื่องของข้าวแต่ว่าราคาค่อนข้างตกต่ำนะครับหนูเนี่ยก็มีความต้องการครับกลุ่มเฉพาะกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็คืออย่างพวกเราเนี่ยครับ ที่บริโภคหนูนาเนี่ยก็มีความต้องการแต่ ช่วงนี้เนี่ยคือหนูเนี่ยมันจะเริ่มขาดแคลนแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าจะมีเยอะเหมือนช่วงที่แล้วช่วงที่แล้วเนี่ยมันกระแสการเลี้ยงหนูเนี่ยคือค่อนข้างที่จะบูมมากนะครับเป็นขาขึ้นอย่างขึ้นแบบเทคขึ้นเลยนะครับขึ้นแบบกราฟสูงมากทีนี้ทำให้ผู้เลี้ยงเยอะพอผู้เลี้ยงเยอะมา เจอวิกฤตโควิดทีนี้การค้าขายการเงินต่างๆเนี่ยของผู้ซื้อเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบมันก็เลยทำให้การคนเนี่ยมา พอการเงินขาดก็อยากจะรีบขายหนูออกแล้วทั้งเจอกระแสทั้งน้ำท่วมด้วยนะครับท่านผู้ชมคือเยอะมากเลยนะครับก็คือเจอน้ำท่วมเจอโควิดนะครับหลายๆรอบก็ทำให้เศรษฐกิจการเงินไม่ดีแล้วก็การขายหนูการอะไรเนี่ยก็ราคาก็หนูก็ ขาดลงนะครับถูกลงนะครับไม่ใช่ขาดลงคือราคาหนูก็ถูกลงทีนี้ แต่กลับกันกับราคาอาหารกลับสูงขึ้นนะ ทีนี้ก็เลยทำให้ผู้เลี้ยงเนี่ยบางบางรายเนี่ยก็เลิกเลี้ยงไปบางรายก็ยังคงอยู่ส่วนคนที่ทำการตลาดดีมีตลาดรองรับหรือ ทำการตลาดเองแปรรูปเองจำหน่ายเองมีไปขายตลาดนัดตลาดในชุมชนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็คือทำตลาดเองได้หมดก็คือครบจบในในฟาร์มของตัวเองเลยเลี้ยงแล้วขายเองไม่ต้องรอใครมาซื้อแบบนี้คือแบบนี้คนคนที่ทำแบบนี้นะครับก็จะไปรอดนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คนเลี้ยงนะครับน้อยลงบอกตรงเลยว่าตอนนี้คนเลี้ยงน้อยลงพออะไรก็ตามที่มันน้อยลง นะครับพออาอาหารน้อยลงนะครับหนูน้อยลงนะครับ ราคามันจะปรับสูงขึ้นครับตอนนี้ราคาก็ยืนพื้นอยู่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับหนูเนื้อตัวเป็นนะครับแต่ว่าบางฟาร์มก็ซื้อสูงกว่านั้นบางฟาร์มก็ต่ำกว่านั้นบางคนที่อยากขายก็เทตัดราคาไปก็มีนะครับแล้วแต่ฟาร์มนะครับแต่ว่าถ้าเทขายตัดราคาก็ขายได้ครั้งเดียวครับไม่ไม่ต่อเนื่องนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของอาหารในเมื่อราคาหนูตกต่ำ ราคาอาหารสูงขึ้นนะครับมันไม่ balance กันนะครับทีนี้เราก็ต้องปรับการเลี้ยงนะครับในเรื่องของอาหารเนี่ยต้องปรับใหม่คืออาหารลดต้นทุนนะครับก็จะมีคำว่าอาหารลดต้นทุนขึ้นมา ลดต้นทุนณที่นี้ก็คือถ้าข้าวมันถูกก็ไปซื้อข้าวมาเลี้ยงข้าวโพดถูกก็ไปซื้อข้าวโพดมาเลี้ยงแต่อย่าลืมว่าถ้าซื้ออาหารธรรมชาติพวกนี้นะครับจำพวกนี้เนี่ยให้เฉพาะมันเลยเนี่ยข้าวเปลือกเนี่ยข้าวโพดแห้งอย่างเงี้ยครับเอามาให้กินเฉพาะมันอย่างเดียวเลยเนี่ยหนูมันจะไม่มันนะครับแล้วทีนี้เวลานำไปประกอบอาหารรสชาติมันก็จะไม่อร่อยนะครับแต่ถ้าเราเสริมด้วยหัวอาหารบ้างนะครับอาหารหมูบ้างอาหาร กบบ้างหนูมันจะมันนะครับหนูมันจะมันแล้วก็เวลาที่เรานำไปประกอบอาหารรสชาติมันจะดีแล้วก็ลูกถ้าลูกค้ามาซื้อกับเราเขาก็จะติดใจในรสชาติของของ หนูที่ซื้อไปกับเราก็จะเกิดการซื้อซ้ำเราจะขายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลดต้นทุนมากจนเกินไปนะครับมันจะทำให้คุณภาพของสินค้าของเรานั้นมันลดลงนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ เรื่องของอาหาร เราจะลดต้นทุนยังไงไม่ให้กระทบกับ คุณภาพของสินค้าของเราหรือของหนูของเราเนี่ยนะครับ เราลดต้นทุนเนี่ยลดแบบนี้ครับ อย่างแต่ก่อนเนี่ยผมใช้หัวอาหารหมูเบอร์หนึ่งแหลมทองนะครับใช้ยี่ห้อแหลมทองเขาบอกว่าแหลมอาหารยี่ห้อนี้ก็คือเป็นอาหารที่รุ่นที่ไม่ไม่ดีที่สุดเอาง่ายๆเพราะคนเลี้ยงหมูเขาจะรู้เลยว่าอาหารยี่ห้อนี้ไม่ดี ไม่ดีแต่ว่า มันดีสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะครับคือมันไม่มีส่วนผสมของ ยาหรือว่าวิตามินอะไรใดๆเลยนะครับก็คือมันจะมีมีก็มีน้อยในในเบอร์หนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์สองเบอร์สามอย่างเงี้ยครับมันมันจะไม่มีเลย นะครับก็คือมันจะมีส่วนผสมหลักๆแค่พวก ปลายข้าวลำอ่อนอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ พวกอื่นๆอีกพวกหญ้าเนเปียอะไรพวกนี้ครับส่วนผสมอื่นๆของมันนะครับก็มันจะผสมมาแค่นั้นนะครับเพื่อให้ลดต้นทุนได้มากที่สุดมันขายราคาถูกเอาง่ายๆครับก็คือขายราคาถูกนั่นเองทีนี้เนี่ย แต่ว่าในในช่วงฤดูนะครับการให้อาหารหนูเนี่ยในช่วงฤดูฝนนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องของที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือหนูมันจะมีปัญหา เรื่องของโรคหวัดนะครับส่วนฤดูหนาวนี่ก็อาจจะมีเหมือนกัน นะครับก็คือในเรื่องของโรคหวัดนะดังนั้นเนี่ย การใช้อาหารสำคัญมากนะครับถ้าใครเจอปัญหาเรื่องของหนูที่ป่วยบ่อยเป็นโรคทางเดินหายใจ หายใจติดขัดนะครับเป็นเป็นหวัดมีน้ำมูกอะไรพวกนี้นะครับก็ลองพิจารณาเรื่องของอาหารดูนะครับอาหารเนี่ยลองใช้ไปเปลี่ยนเป็นอาหารที่มีส่วนผสมของพวก วิตามินพวกยาบำรุงพวก วิตามินเสริมภูมิต้านทานนะครับยารักษาโรคหวัดพวกนี้นะครับของผมเองก็ผมปรับมาแต่ก่อนใช้แหลมทองหนึ่งห้าหนึ่งกับหนูขุนตอนนี้ก็มาใช้เป็นอาหาร Perfect นะครับ Perfect อาหารยี่ห้อนี้ราคาสูงมากถ้าเบอร์หนึ่งแตะไม่ไหวเลยครับราคาหลัก แปดร้อย เก้าร้อย นะครับแต่ว่าผมจะใช้โปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาหารยี่ห้อ Perfect นะครับแต่ว่ามันจะมีส่วนผสมของพวก ยาแก้หวัดอยู่ผมถามร้านเขาเขาร้านเขาแนะนำมาอย่างนี้นะครับมันมีส่วนผสมของยาแก้หวัดอยู่ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาใช้ดูนะครับเพิ่งเปลี่ยนนะครับเพิ่งเปลี่ยนตัวนี้ก็ก็น่าจะได้ผลดีอยู่นะครับพอสมควรเพราะว่าหนูหนูก็ชอบกินด้วยอาหารตัวไหนก็ตามนะครับท่านผู้ชมถ้า ถ้าหนูมันชอบกิน ให้เราใช้ตัวนั้นนะครับแต่ถ้าเอาให้ปุ๊บหนูมันไม่ค่อยกินเนี่ยแล้วก็สังเกตดูหนูมันไม่ค่อยชอบไม่ถูกใจกลิ่นเนี่ยอ่ามันไม่ค่อยกินเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโตนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือมันกินดีอยู่ก็น่าจะน่าจะโตดีอยู่นะครับก็ทดลองใช้กันไปนะครับ แต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นแหลมทองหนึ่ง หนึ่งห้าสามกับหนึ่งห้าหนึ่งนะครับที่ผมใช้ราคาหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยหกร้อยบาทนะครับแต่ก่อนนี้ห้าร้อยเก้าสิบขึ้นมาตอนนี้หกร้อย หกร้อยสามสิบบาทนะครับไม่ไหวครับ <laughs> ถอย เปลี่ยนมาใช้ตัว Perfect ตัวนี้ราคาห้าร้อยน่าจะห้าร้อยสิบบาท นะครับโปรตีน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมา สิบหก แต่หนูมันกินดีผมคิดว่าน่าจะโตดีเหมือนกันนะครับส่วนความมันเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไขมันพอดีนะครับกับการจำหน่ายหนูเนื้ออะไรพวกนี้นะครับส่วนพันธุ์หนูเนี่ยเราก็จะไปคัดอีกทีนึงว่าตัวไหนที่มันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับโครงสร้างดีไม่ดีนะครับก็จะไปเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักที่เราต้องการไหมสำหรับเลี้ยงอาหารหมูเบอร์นี้นะครับส่วน คืออาหารหมูเนี่ยครับท่านผู้ชมถ้าถ้าเราจะลดต้นทุนนะครับอาหารหมูมันมีหลายเบอร์หลายเกรดนะครับ คือถ้าเราจะลดต้นทุนจริงๆเนี่ยก็คือลดลงมาใช้โปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ กระสอบหนึ่งก็สามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้มันมันก็มีอยู่นะครับซึ่งอาหารราคาถูกๆก็มีอย่าอย่าเน้นเรื่องของอาหารธรรมชาติมากจนเกินไปอย่าให้แต่ข้าวเปลือกอย่าให้แต่พวกข้าวโพดสดหรือให้แต่หญ้าอย่างเงี้ยการให้หญ้าของผมก็ให้หญ้านะครับท่านผู้ชมผมปลูกไว้รอบบ้านเลยหญ้านะครับก็ วันไหนที่ใกล้จะถึงรอบทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับผมก็ตัดหญ้าให้ บางทีก็ถ้ามีอ้อยนะครับปลูกอ้อยไว้เป็นบางส่วนผมก็จะเอาอ้อยให้นะครับก็ตัดอ้อยให้นะครับก็หนูมันก็กินได้เหมือนกันเราก็เสริมเสริมกันไปนะครับไม่ใช่ว่าจะให้แต่อาหารธรรมชาติทุกวันแล้วเวลาที่เราตัดอ้อยให้เนี่ยหญ้าให้นะครับตัดอ้อยให้หนึ่งสิ่งที่ต้องต้องระวังเลยก็คือ แมลงนะครับ มดพวกนี้ครับมันจะมาเยอะมากต้องกันดีๆต้องใช้แป้งกันเห็บหมัดสุนัขโรยในบ่อนะครับ เพื่อกันมดด้วยนะครับแต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องใช้นะครับ ถ้ามันมีค่อยๆโรยก็ได้นะครับส่วนพวกหญ้าหวานหญ้าเนเปียพวกนี้ครับผมก็ปลูกไว้รอบๆบ้านแล้วก็ถึงเวลาก็ตัดมาให้มันกินแต่เวลาตัดมาให้มันกินปัญหาหนึ่งก็คือว่าบ่อมันจะเปียกนะครับ วิธีการให้เนี่ยควรให้นะครับควรให้ ก่อนที่จะถึงรอบทำความสะอาดจะดีมากนะครับเพราะว่าให้เสร็จปุ๊บมันกินเหลือบ่อเปียกชื้นเนี่ยไม่แห้งเนี่ยเราก็ทำความสะอาดเลยนะครับก็จะเป็นการลดต้นทุนเวลาให้ก็ไม่ต้องให้หัวอาหารอย่างอื่นก็ให้เฉพาะหญ้าเลยก็ได้นะครับก็จะเป็นการลดต้นทุนไปอีกนะครับอย่างของผมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมจะให้อาหารหนูเนี่ยของผมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบ่อนะครับ ก็จะให้อาหารหนูตกหนึ่งวันเนี่ยก็คือหนึ่งกระสอบนะครับกระสอบหนึ่งก็ตีไปถ้าถ้าใช้หนึ่งกระสอบถ้า เพอร์เฟกก็ห้าร้อยสิบบาทนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแต่ก่อนนี่หกร้อย <laughs> โอ้ไม่ไหวครับท่านผู้ชมก็ลดลดลงมาก็ก็แสดงว่าวันวันนั้นที่เราให้อาหารธรรมชาติก็จะลดต้นทุนไปได้ห้าร้อยกว่าบาทแบบนี้เป็นต้นนะครับก็คือการให้อาหารหนูแล้วทีนี้วิธีการการให้เนี่ย ผมจะให้หนูพ่อแม่พันธุ์เนี่ยกินอาหารโปรตีนปัจจุบันนะครับผมพูดถึงปัจจุบันเลยแต่ก่อนให้กิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ให้กิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับพ่อแม่พันธุ์ให้กิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาที่มันคลอดลูกมาผมก็จะให้กิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่มีส่วนผสมของ วิตามินด้วยนะครับวิตามินบำรุงแล้วก็เสริมภูมิต้านทานด้วยนะครับก็กินผสมกันทั้งสองตัวเลยกับพ่อแม่พันธุ์นะครับเวลาที่หย่านมออกมาลูกหนึ่งเดือนเนี่ย มันจะกินอาหารที่ที่เราให้เนี่ยเป็นเลยนะครับมันมันจะไม่ต้องมาปรับตัวใหม่นะครับเพราะว่ามันมันเคยคุ้นเคยกับกลิ่นอาหารตัวนั้นแล้วพอแยกออกมาปุ๊บมันกินอาหารเป็นเลยโอกาสที่เจริญเติบโตเนี่ยก็ก็จะเร็วกว่าที่มาเปลี่ยนอาหารปุ๊บปั๊บเลยอย่างเคยกินเบอร์สิบสองอ่าไม่ใช่เบอร์สิบสองเคยกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าย้ายย้ายมานะครับแยกมาหย่านมมาเนี่ยมากิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ มันจะกลิ่นต่างกันพอกลิ่นต่างกันปุ๊บมันจะไม่กินในวันแรกสองวันแรกสามวันแรกพอไม่กินปุ๊บเนี่ยเกิดอ่ามันก็จะผอมนะครับร่างกายมันก็จะอ่าไม่ไม่เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าถ้าเราให้มันกินนะครับตั้งแต่อยู่กับแม่เลยเนี่ยอย่างถ้าถ้าให้เบอร์หนึ่งได้จะดีมากนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราพูดถึงเรื่องของการลดต้นทุนด้วยนะครับถ้าให้เบอร์หนึ่งก็ดีนะครับตอนที่หนูคลอดปุ๊บเนี่ยให้กินเบอร์หนึ่งเลยถือโอกาส พ่อแม่พันธุ์เนี่ย ถ้าผสมเก่งๆสังเกตเลยมันจะผอม ถ้าเราให้บำรุงในช่วงนั้นเนี่ยจะดีมากนะครับแม่พันธุ์ก็จะให้นมน้ำนมลูกก็น้ำนมก็จะดีนะครับลูกหนูที่ที่กินนมเพียงพอเนี่ย มันก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับพอเลี้ยงขุนอาหารก็โตเร็วนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับอพอแยกออกมาเนี่ยพอกินถึงปุ๊บถึงประมาณคือเราขุนหนูเนี่ยช่วงอายุเนี่ยประมาณตั้งแต่หนึ่งเดือนนะครับ <coughs> ให้กินอาหารหมู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้กินประมาณ ถึงอายุสองเดือนหรือสามเดือนนะครับก่อนจับขายนะครับหรือก่อนจับเข้าคู่ผสมพันธุ์พอจับเข้าคู่ผสมพันธุ์ก็ลดลงมาเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือหรือนะครับ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างผมให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลงมาเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือไม่ไม่ได้ต้องการความมันหรือว่าเร่งให้เจริญเติบโตอะไรเยอะแล้วก็ปล่อยปล่อยให้เขาเติบโตตามธรรมชาติของเขาไปนะครับก็การให้อาหารหนูนาก็ น่าจะมีเท่านี้นะครับไม่ไม่ได้มีอะไรมากก็คือวิธีการให้อาหารของผมก็จะประมาณนี้สำหรับท่านใดนะครับที่เริ่มเริ่มต้นใหม่เนี่ยอาจจะเลี้ยงยังไงจะเลี้ยงแบบไหนบ่อเลี้ยงทำยังไงนะครับวิธีการทำยังไงพ่อแม่พันธุ์ซื้อที่ไหนแบบไหนดีนะครับพันธุ์ไหนดีทักทายเข้ามาปรึกษาได้นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทักเข้ามาที่ ไลน์นะครับ หรือโทรนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ห้านะครับอันเดียวกันนะครับไลน์กับเบอร์โทรหรือ Facebook นะครับหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับฝากติดตามไปใน TikTok ด้วยนะครับ TikTok หนูพุกยักษ์สกลนครแล้วก็ ช่อง YouTube ครับกดแชร์กดไลค์นะครับผมกด Subscribe เอาไว้นะครับผมจะมีเรื่องราวดีๆนะครับใหม่ๆนะครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ